ว่าด้วยเรื่องสีวรกายของพญานาคราชบ่งบอกถึงสิ่งใด หลายคนอาจจะเคยสงสัย วันนี้จึงนำความหมายอีกหนึ่งความเชื่อมาแบ่งปันให้ได้ฟังกัน หนึ่ง วรกายสีขาวเชื่อว่าท่านคือผู้ทรงศีลทรงธรรมใกล้หลุดภพภูมินาคา สอง วรกายสีเขียวเชื่อว่าท่านคือผู้หยั่งรู้ทิพยโอสถหรือยาช่วยบรรเทาความเจ็บป่วย สาม วรกายสีดำเชื่อว่าท่านมีอุปนิสัยดุดัน ชอบสันโดษ เรียบง่าย และมีหน้าที่ปกป้องทรัพย์สมบัติ ใครต้องการทรัพย์จากพญานาคก็มักจะบูชาพญานาคสีดำกัน และอีกหนึ่งความเชื่อคือเชื่อว่าพญานาควรกายสีดำท่านมีทรัพย์มาก สี่ วรกายสีทองเชื่อว่าท่านคือผู้ที่ใกล้ชิดและคอยดูแลพระอริยสงฆ์และเฝ้าเหล่าเทวดาชอบฟังธรรมสวดมนต์ตา ห้า วรกายสีแดงเชื่อว่าท่านคือผู้ทรงฤทธิ์มีพิษร้ายแรง ไม่ว่าท่านจะถูกวาสนาชะตากับสีไหนก็สามารถเลือกบูชาในเมื่อเกิดความศรัทธาก็เคารพกราบไหว้บูชาได้เปรียบเหมือนผู้อาวุโสคนหนึ่ง ขอบารมีปู่นาคราชทุกองค์ประทานพรแก่ลูกหลานด้วยเถิด ขอบคุณที่มาจากเพจพญานาคราช เรื่องนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง คิด วิเคราะห์ แยกแยะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ